ขนมครกโบราณจ้า น่ากินมาก
เตาหนึ่งมันใช้ประมาณกี่นาทีอะตัวเอง
สิบ
สิบ
ใช่ค่ะ
อ่า ดูนะ ถ้าคนชอบเขาก็จะแบบว่า มันหอมดี
ใช่ใช่ไปโดนกับกะทิก็จะหอม
เรากินแต่ข้าวโพดแล้วก็ออริจิใช่ปกติ อะไรหายไป
ขนมครกโบราณจ้า น่ากินมาก
เตาหนึ่งมันใช้ประมาณกี่นาทีอะตัวเอง
สิบ
สิบ
ใช่ค่ะ
อ่า ดูนะ ถ้าคนชอบเขาก็จะแบบว่า มันหอมดี
ใช่ใช่ไปโดนกับกะทิก็จะหอม
เรากินแต่ข้าวโพดแล้วก็ออริจิใช่ปกติ อะไรหายไป